สวัสดีค่ะ เปิดฟ้าสวรรค์ วันจันทร์ที่ 26 สิงหาคม 2024 ความอิจฉาริษยาทำลาย ข้อท่องจำ ใจที่สงบให้ชีวิตแก่เนื้อหนัง แต่กิเลสกระทำให้กระดูกผุ สุภาษิตบทที่ 14 ข้อที่ 30 อ่านกาลาเทียบทที่ 5 ข้อที่ 19 ถึง 21 อ่านพระคัมภีร์ใน 1 ปี เอเสเคียล 13 ถึง 15 สิ่งที่อันตรายที่สุดเกี่ยวกับความอิจฉาริษยาคือมันเปิดใจให้สิ่งชั่วร้ายมากมาย ใครก็ตามที่ปล่อยให้ความอิจฉาริษยาเข้ามาในใจ ก็อยู่ห่างจากการซ่อนความชั่วร้ายอื่นๆไว้เพียงไม่กี่ขั้นตอน คาอินไม่มีเจตนาที่จะฆ่าน้องชายของเขาจนกระทั่งความอิจฉาริษยาเข้ามาในใจของเขา พวกเขาคงใกล้จะถึงคราวนั้นแล้ว แต่ในวันที่ความอิจฉาริษยาเข้ามาครอบงำใจของเขา มันเปิดประตูสู่ความคิดที่จะฆ่าน้องชายของเขา ในกันดารวิถีบทที่ 16 ข้อที่ 1 ถึง 33 โคราสและกลุ่มของเขาลุกขึ้นต่อต้านโมเสส เพราะพวกเขาอิจฉาตำแหน่งของโมเสสและถูกกลืนหายไปในดิน เมื่อท่านเห็นใครบางคนมีสิ่งที่ท่านอยากได้ แทนที่จะอิจฉาพวกเขาจงมีความสุขให้กับพวกเขา โรมบทที่ 12 ข้อที่ 15 กล่าวว่า จงชื่นชมยินดีกับผู้ที่มีความชื่นชมยินดี จงร้องไห้กับผู้ที่ร้องไห้ หากมีใครทำได้ดีกว่าท่านในธุรกิจพันธกิจหรืออะไรก็ตาม อย่าอิจฉาพวกเขาจงชื่นชมยินดีกับพวกเขาแทน ใช่ ท่านอาจรู้สึกอิจฉาเล็กน้อยในตอนแรก แต่ความอันตรายมาถึงเมื่อท่านปล่อยให้ความอิจฉาริษยานั้นยังคงอยู่และเติบโตในใจของท่าน เพราะว่าที่ใดมีความอิจฉาริษยาและความมักใหญ่ใฝ่สูงที่นั่นก็วุ่นวาย และมีการกระทำชั่วช้าลามกต่างๆ ยากอบบทที่ 3 ข้อที่ 16 ตามพระคัมภีร์ข้างต้นความอิจฉาริษยาเป็นหุ้นส่วนของความขัดแย้ง และที่ใดมีอยู่ที่นั่นจะมีสิ่งชั่วร้ายอยู่เสมอ นี่คือเหตุผลที่ท่านไม่ควรปล่อยให้ความรู้สึกอิจฉาใดๆคงอยู่ และหยั่งรากลึกในใจของท่าน เมื่อท่านรู้สึกอิจฉาคนอื่นให้พยายามใช้ความคิดเพื่อขับไล่ความอิจฉาริษยานั้นออกไปโดยแทนที่ด้วยความยินดี แต่ในการทำงานกับความคิดของท่าน ท่านสามารถขอให้พระเจ้าช่วยให้ท่านไม่รู้สึกอิจฉาได้ นอกจากนี้ท่านยังสามารถเริ่มอธิษฐานเผื่อคนนั้นได้ เพราะซาตานจะโกรธมากเมื่อมันชี้ให้เห็นสิ่งต่างๆให้ท่านอิจฉา แต่แทนที่จะอิจฉาท่านกำลังอธิษฐานเพื่อคนนั้น มันจะหยุดพยายามทำให้ท่านอิจฉาหลังจากนั้น หากท่านปล่อยให้ความอิจฉาริษยาเข้ามาในใจของท่าน ท่านกำลังเปิดประตูสู่การทำลายล้าง สุภาษิตบทที่ 14 ข้อที่ 30 กล่าวว่า ใจที่สงบให้ชีวิตแก่เนื้อหนัง แต่กิเลสกระทำให้กระดูกผุ จงระวังหัวใจให้พ้นจากพิษที่เรียกว่า ความอิจฉาริษยาซึ่งจะนำไปสู่ความพินาศ หัวข้ออธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาขอทรงโปรดกำจัดความอิจฉาทุกรูปแบบในชีวิตของข้าพระองค์